นี่ก็จะถึงเวลาที่ผมจะต้อง แจกรางวัลนะครับผมสำหรับผู้โชคดีที่ซื้อตั๋วสุ่มสายชิวนะครับผมตอนนี้ก็ผมมาที่ ร้านทองห้างทองเจ้าสัวนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเหมาทองสักหน่อยเพื่อไปแจกคนดูครับผมมีรางวัลมีรถมีทองแล้วก็มีเป็น iPhone iPad แล้วก็ของแต่งรถอีกหลายรางวัลนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเหมาทองที่ร้านนี้ก่อนมาดูว่าได้อะไรบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพอดีผมอยาก
สวัสดีครับ
ได้ทองสัก100 บาทนะครับไปแจกคนดูนะครับผมพอดี FC ผมซื้อเยอะนะครับผมมีไหมครับผม
ได้เลย มีครับ
ผมอยากได้แบบเส้นใส่คอแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยมีแบบเหมือนเสียพอดีอยากเป็นเสียมานานแล้ว
จัดเลย จัดเลย
โอ้ โอ้ คือแบบเอาจริงนะก็ไม่คนชอบเรียกเสียองเสียโอมเรียกหาที่แตกหยังกูบ่มีทองใส่เดี๋ยววันนี้จะไม่มีทองใส่ครับผม เฮ้ยคือในต้นเอาสมมติขออนุญาตถอดนะครับ
นี่
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยขับรถอีกอะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยทำไมจะกล้าใส่วะเนี่ยทองใส่ก็ได้เลยแต่ไม่กล้าใส่เวลาใส่แล้วคนจะชอบแบบเรียกทรงเสียแล้ว ทรงเราไม่ได้เป็นทรงเสียไม่ได้นะต้องเป็นแบบพวกทรงแบบ สายแว้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่อยคือเนาะเอาว่าวันนี้ไม่ซื้อใส่เองหรอกเดี๋ยวจะแจกคนดูดีกว่าก็คือใครที่ซื้อตั๋วสุ่มสายชิวนะครับผม200 บาทผมจับได้ชื่อใครคนนั้นเอาไปเลยเดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงที่ด้วยเหมือนรอบนั้นที่เราไปส่งรถให้ลูกค้าที่จังหวัดระยองรอบนี้ได้ชื่อใคร1 2 3ผมไปส่งให้ถึงที่เลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูทองอันนี้ไม่มันอันนี้กี่บาทครับเนี่ย10 บาทเป็นรามูลค่าเท่าไหร่ครับ ฟังราคาก่อนโอ้อยาก
300,000 นิดๆ
เท่าไหร่นะครับ
300,000นิดๆครับ
300,000 นิดๆเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวให้FC เขาแจก FC ก่อนแล้วกันนะเฮ้ยติดคอไม่อยากกลับแล้วคือผมอยากได้ทองไปแจกตัวแทนเลยมีแบบไหนบ้างครับผมมันแนะนำยังไงดีกว่าส่วนมากคนที่ได้ไปนะผมบอกตรงเลยส่วนมากเอาไปก็อยากเอาไปขาย
อ๋อถ้างั้นก็แนะนำทองแท่งดีกว่าครับเวลา
เฮ้ย ทองแท่งยังไงครับโอ้มันหนักเลยครับมันแพงดิ
ลูกค้า ไม่แท่งเดี๋ยวนี้ทองแท่งราคาเขาทำย่อยๆลงมาด้วยน้ำหนักมันย่อยลงมาสามารถเอาไปแจกตัวแทนอะไรกันได้เยอะขึ้น
ครับ อ๋อ
ซอยย่อยแจกได้หลายรางวัลได้
ไอ้ผมคิดว่ามันจะมีแบบเป็นแบบบาท50 ตังค์อะไรเงี้ยมันไม่เป็นมันย่อยลงมากว่านี้อีกแล้วเหรอนี่ผมขอดูหน่อยขอชม
ใช่ เดี๋ยวนี้ย่อยลงได้ ได้เดี๋ยวนี้ก็ทำพิเศษทำเป็นการ์ดอะไรด้วยมันก็ดูดีดูมีมูลค่าดี
โอ้
อย่างอันเนี้ยครึ่งสลึง
ครับ ครับ
ถ้าเอาไปแจกเนาะก็เน้นสีแดงเฮงๆเลย ดูดีดี
อ๋อโอ้โอ้เฮ้ยสีแดงเลยของเราเอางี้เดี๋ยวผมลองโทรหาลูกค้าก่อนเดี๋ยวเรามาแกล้งลูกค้าหน่อยว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้ทองนะครับผมเดี๋ยวเราลองมา
อืม หายเลย
ให้เขาดีใจก่อนนะว่าเราจะแจกจริงให้รอลุ้นไงนายศักดินนท์ผลบุญ ลองโทรดิคุณได้ทองวัน100 บาทนะ <laughs> ถ้าไม่รับสายผมเนี่ยเปลี่ยนจับใหม่เลย
อ๋อ
นี่ไม่รับอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าไม่รับสายอย่างนี้ไม่ให้เลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับไอโทรจากไทยประกันชีวิตครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้ผมมีบริการไอ้นี่ครับผมสอบถามลูกค้าผมมีประกันหนึ่งแค่ส่งเดือนละไม่กี่บาทก็สามารถ ดูแลถึงรักษามะเร็งในริดสีดวงได้เลยครับ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เลยครับพอดีโปรนี้มันมีเฉพาะคุณ ศักดิ์ชื่ออะไรครับผม ศักดินนท์ผลบุญใช่ไหมครับผม
ครับ
เคยดูช่องสายชิวบิดบทปอกถอดบทปลายไหมครับ
เคยดูครับ
เป็นไงครับเป็น รู้ไหมครับคุยกับใครเนี่ยครับ
พี่ผมเหรอ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับพอดีเราได้รับรางวัลเป็นทองคำนะครับผมเนี่ยครับ
จริงๆเหรอครับ
ใช่ครับผมก็เราได้ซื้อตั๋วสุ่มไหม
ครับครับ
เราซื้อไปกี่ใบ
สี่ใบครับ
4 ใบก็800 บาทเฮ้ยคุ้มไหมนี่อันนี้ก็โหทองก็ ครึ่งสลึงอันนี้เราได้ครึ่งสลึงก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทก็โอ้โหถือว่าคุ้มเลยเนี่ย
ครับครับ
เป็นไงดีใจไหม
ดีใจครับเรียนอยู่พอดีเลย
อันนี้ ตกใจไหมตกใจไหม
ตกใจ
โอ้ย
เรียนอยู่พอดีเลยครับ
แต่เราจะตกใจกว่าเดิมก็คือพี่จับวันที่1เนี่ยไม่ใช่วันที่1วันนี้ไม่ใช่วันที่1อันนี้พี่มาซ้อมโทรหาเฉย
ครับ
อันนี้ซ้อมอยู่เราก็มีรายชื่อไง
ครับ
อันนี้ตกใจกว่าเดิมไหม
ตกใจ
ตกใจ เอาโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอลุ้นนะครับไลฟ์สดในช่องพี่แล้วกันนะถ้าได้ชื่อเราเราก็เอาไปเลย
ครับครับ
โอเคเห็นไหมตกใจกว่าเดิมอีกสวัสดีครับรางวัลใหญ่สุดเรามันจะเป็นรถทองก็จะเป็น iPad 17,000ถ้าเบากว่า 17,000 ก็นี่แหละเป็นทองก็ว่าเดี๋ยวผมแบ่งทองไปสัก5รางวัลแล้วกันสำหรับรอบนี้รอบต่อไปผมจะขึ้นไปอีกเป็น10หรือ20รางวัลก็รอติดตามเลยนะครับผมเอาว่าเดี๋ยวนี้ผมมาจัดนี่ให้ดูเลยว่าทองแท้บางคนเฮ้ยกลัวพี่โอมมาซื้อแล้วส่งทองปลอมหรือเปล่าว่าเวลาถ่ายทำแล้วแบบนัดเหมือนแบบแจกคนรู้จักกันหรือเปล่าอันนี้คือไม่ได้นัดอันนี้ผมมาถ่ายครั้งแรกแล้วไม่มีใครมาถ่ายด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปสัก5แล้วกันนะครับผมมาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ตอนนี้ไป5ชุดนี้นะครับผม แล้วเจอกันครับผม
Okay, are you ready? When the baby put it yours, block it in, put it up like that. Block it, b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 lock it,
ส่วนรางวัลใหญ่สุดของเรานะครับผมประจำเดือนนี้นะครับผมก็ผมเตรียมแล้วก็คือจะเป็นรถคันหนึ่งที่ผมกะว่าที่จริงผมซื้อมาก็คือจะมาทำคอนเทนต์แหละแล้วก็แต่งไปหมดเยอะมากเลยครับผม หมดไป 4-5 แสนนะครับผมแต่ไม่ได้แจกคันนี้คันที่แจกผมเตรียมมาแล้วรอบนั้นเราแจกเป็นยามาฮ่าฟินนะตอนนี้เขาก็บอกพี่อมแจกเป็นอยากได้แบบเวฟบ้างก็เลยจัดไว้เลยนี่เป็นเวฟคันหนึ่งของผมที่ผมแบบว่ากะว่าจะมาทำแต่งแล้วก็ไปแบบเก็บไว้ดันออกทริปอะไรเงี้ยแต่ก็เสียดายไหมก็เสียดายแหละเดี๋ยวไม่ได้แต่งใหม่ก็ได้ให้คนดูมันๆแต่ใครที่กำลังจะอยากลุ้นกับเราตอนนี้ก็สามารถ ซื้อตั๋วสายชิวตัวนี้ครับผมสแกนบาร์โค้ดเข้าไปนะผมแล้วไปซื้อตั๋วสายชิวหรือว่าลิงก์ข้างใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ไปสมัคร200 บาทก็จะได้1ตั๋วนะครับผม400ก็ได้2ตั๋วก็ยิ่งสมัครเยอะก็มีสิทธิ์ได้ตั๋วเยอะนะครับผมแล้วก็ลุ้นจับรางวัลไลฟ์สดจับแล้วจับขึ้นมาเป็นชื่อใครนะครับผมที่1เป็นรถที่2เป็น iPad ที่3เป็นทองอะไรก็ที่1เนี่ยผมไปส่งให้ถึงที่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวไปดูรถก่อนว่าเป็นรถคันไหนไปนี่แหละครับผมรถที่ผมมาจัดป้ายรถคันนี้ว่าจะทำเป็นรถดันรถทิปอะไรครับผมนี่ก็คือของแต่งสตาร์ทมือสตาร์ท เป็น53อันนี้ไล่ E85 อะไรพร้อมเรียบร้อยนะผมโช้คจะเป็นของแกสซี่นะผมที่ไอหัวขโมยไปแล้วผมก็เลยมาใส่นี่ราคา 3,000 กว่าบาทท่อก็2ของแดงสาย4นะผมเอางี้ใครที่จับได้รางวัลที่1นะผมก็จะได้รถคันนี้ไปนะผมล้อนี่ผมเป็นให้เป็นล้อเอสตรองแล้วก็เดี๋ยวผมแถมให้พิเศษเอางี้ใครที่จับได้นะผมแล้วบอกว่าอยากได้ของแต่งอะไรเพิ่มพี่โอมผมอยากได้อะไรเพิ่มผมใส่ให้หมดเลยแล้วนี่มีแถมอีกท่อเฮ้ยท่อไหนท่อใบเดียวมันยังธรรมดาไปทั้งทีอันนี้เราต้องจัดท่อนี้เขาเลยนี่ เป็น แดงสาย4นะผมแถมให้พร้อมเลยครับผมรถนี้จะเป็นรถที่ไว้ดันพวกเราทำเป็นรถดันใครได้รางวัลคันนี้ผมจะไปส่งให้ถึงที่เลยไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามผมจะไปส่งให้ถึงที่เลยก็เอาว่าส่วนรางวัลต่อไปดีกว่ารางวัลที่2รางวัลที่2ก็จะเป็นนี่เข้าร้านผมเลยในร้านผมคนที่ซื้อโทรศัพท์หรืออะไรมาซื้อ มือหนึ่งมือสองกับผมนะผมมือสองก็จะได้เป็นสมมติมาซื้อ iPhone เนาะก็จะได้ iPhone ที่แบบว่า iPhone ที่เป็นเครื่องศูนย์แท้ประกันศูนย์ถ้าไม่เป็นประกันศูนย์ก็จะเป็นเครื่องที่เป็นจอที่เป็นจอศูนย์แท้อะไรเงี้ยบางคนไปซื้อที่มือสองอะไรที่อื่นนะผมจะได้เครื่องที่เป็นแบบมือสองก็จริงแต่จอจะแบบเป็นการเปลี่ยนมาแล้วมันก็จะได้แบบจอที่ไม่ดีนะผมเอาว่ารางวัล2ดีกว่าผมจะให้เป็น iPad mini 6 มูลค่า 17,900 บาทนะครับผมใครที่ได้ไปก็เดี๋ยวผมจะส่งให้เลยนะครับผมของแถมก็ผมจะติดฟิล์มแล้วก็มีเคสอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะผมสแกนบาร์โค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้มานะผมก็เดี๋ยวผมจะให้ไปสมัครซื้อนะผมซื้อตั๋ว1ใบนะครับผมฝากเข้าไป200ก็ได้1ใบนะครับผมซื้อเยอะก็มีสิทธิ์เยอะนะผมก็เอาเป็นว่านะครับผมใครที่ซื้อตั๋วสุ่มสายชิวนะครับผมหมดเขตวันที่31นะครับผมแต่ว่าจะจับฉลากวันที่1หลังวันที่1ก็คือวันที่2นะครับผมเดือนต่อไปนะครับผมก็ใครที่ได้รางวัลที่1ผมจะไปส่งถึงที่ที่2ก็เดี๋ยวผมแพ็คส่งให้ที่3ที่4ที่5ที่6อะไรจะเป็นทองนะครับผมรางวัลที่เหลือก็จะเป็นพวกเสื้อสายชิวของแต่งเป็นล้อเอสตอง โชค SPN อะไรอย่างเงี้ยนะผมใครจะเป็นผู้โชคดีครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับผม